เอาละครับเรือทั้งสองลำเข้าที่แล้วครับตอนนี้ครับพร้อมที่จะปล่อยเรือออกมาแล้วครับ ในรายการที่สิบสี่ครับครูโอครับ
ค่ะ รายการที่สิบสี่เป็นคู่ที่สองในรอบบ่ายนะคะเทพสำราญล่องน้ำที่หนึ่งค่ะผืนนครล่องน้ำที่สองนะคะผืนนครมาในชุดเสื้อสีแสดนะคะ
ตอนนี้ทั้งคู่ก็เข้าจุดสตาร์ทอยู่ครับ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
อย่ากระพริบตานะครับตอนนี้
เข้าที่
กำลังจะปล่อยเรือแล
ระวั
้
ง
ว
เรือจะออกแล้ว ท่านผู้ชมอย่ากระพริบตาออกแล้วครับครูโอครับ
ขึ้นมาครับล่องน้ำที่หนึ่งครับเทพสำราญ ล่องน้ำที่สองผืนนครครับโอ้จัดการ
ค่ะจัดการยังน้องค่ะเทพสำราญออกตัวมาอย่างดีเลยนะคะเร่งฝีพายค่ะจ้ำค่ะจ้ำค่ะไปค่ะมาค่ะผืนนครตามมาติดๆนะคะอย่าพึ่งเป๋เข้าไปเรนนะคะอย่าเข้ารูนะจ๊ะมาแล้วค่ะน้ำแตกกระเซ็นนะคะมวลหมู่ปลานี่แตกตื่นค่ะ
มาแล้วครับผืนนครผืนนครครับเป๋ไปเป๋มาเป๋ไปเป๋มาอยู่ครับจะไปหา
ผืนนคร
เทพสำราญตั้งลำได้แล้วครับขับเรือตรงมาแล้วครับหนีออกมาหนีออกมาก็จี้มาได้ผืนนครไม่ยอมเหมือนกันผืนนครไม่ยอมเทพสำราญหนีหนีหนี
หน่อไม้ครับ ไม่เอาครับผืนนครชวนไปหาหน่อไม้ไปไม่ไปไม่ไปไปไม่ไปหนีหนีออกมาหนีออกมาไม่กินหน่อไม้จะกินหมู
เทพสำราญมาค่ะเทพสำราญค่ะผืนนครผืนนครเทพสำราญเร็วค่ะเร็วค่ะเดี๋ยวยินเสียงคอยมา
เอ้า ผืนนครเทพสำราญเทพสำราญเทพสำรา
กำลังจะเข้าเส้นชัย
ญ ผู้ช่วยสุทนนะครับแม่
ต้องดูกล้องอีกครั้งครับไม่มั่นใจครับ
ดูกล้องอีกครั้งนะครับ
ดูกล้องถึงดูตอนสู้ไปสู้มันถึง
นี่ นี่ครับ
โอ้ยมันถึงนะ
เลย
โอ้
ครับ
ท่านไทยนรสิงห์บนไผ่ตึงเพกองตัวนี้ไหม
ไหนขอใช้
อ่าเออเนี่ย่
ที หนึ่งได้แก่ล่องน้ำที่หนึ่งครับเทพสำราญครับ
โอ้ เพกองตัวนี้
ปากกองขาชูมือเลยค่ะปากกองค่ะโอ้
เอ อ
ปากอง
เทพสำราญครับใน
อาชูมือหน่อยชูมือหน่อยอาผู้ช่วยสุทนชูมือหน่อย
ครั้งที่หนึ่งครับ ผู้ช่วยสุทนหมื่นวงครับเป็นผีพาย
แชมป์เก่าครับแชมป์เก่าแชมป์เก่า
ครับ อยู่บ้านเป็นผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านมาแข่งเรือเป็นผีพาย
ไป
มอแมนมอแมนผีไพ่เลยค่ะผีพายออกมาหรือยังคะพี่วงวัดค่ะ
กำลังจะออกแล้วครับเข้าที่ ระวัง เรือจะออกแล้ว
ลูกที่หนึ่งคือ
ท่าน ลูกที่หนึ่งครับผืนนครล่องน้ำที่สองครับเทพสำราญ
ก็เป็นครั้งที่หนึ่งนะครับอันนี้ครั้งที่สองเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนลูกเทพสำราญจะอยู่ที่ลูกที่สองผืนนครอยู่ลูกที่หนึ่ง เชียร์กันครับตอนนี้ เรือกำลังจะออกแล้วครับจับตาดูให้ดีครับไม่พ่ายเดือมแมบแมบนั่นเลย
ท่านผู้ชมอย่ากระพริบตา
พ่อเยเด็ดอย่ากระพริบตาพ่อเยเด็ด
เอาละครับ
เรือออกแล้ว ผืนนครผืนนครขึ้นมาสีส้มๆนะครับผืนนครอยู่ลูกที่หนึ่งผืนนครแม่ยังเท่าๆกันอยู่นะครับตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับท่านสต
ยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกใครจะเข้ารอบใครจะเข้าเส้นชัยแต่ตอนนี้เทพสำราญนำมานิดๆครับนำมานิดๆหนีออกมาหนีออกมาครับโอ้โหครับ
เทพสำราญนะคะผืนนครค่ะเทพสำราญดีกรีแชมป์เก่านะคะตอนนี้ไปอยู่ร่องน้ำที่สองนะคะ
มาแล้วครับตอนนี้เทพสำราญคล้ายๆจะเป๋ออกไปทางหาหน่อไม้ครับขึ้นมาขึ้นไปครับโอ้หน่อไม้หน่อยนี่นี่นี่ตรงที่เดียว
ผืนนครมาที่ไหนที่เดียวค่ะผืนนครผืนนค
อ่าผืนนคร
ไม่ยอมครับผืนนครไม่ยอมเหมือน
ร
ยัง
กันครับสู้เข้าไปสู้เข้าไปหนีออกมา
ยังไม่ยอมครับยังไม่ยอมครับขึ้นมาแนะชวนมาหาเราไงขึ้นมาหนีหนีออกมาเทพสำราญเทพสำราญเทพสำราญหนีมาเทพสำราญหนีออกมาหนีออกมายังไม่ทันครับคู่ทีคู่กี้จริงมาลงไหน
ยังคู่ขี้สูสีครับ เอาละครับ ยี่สิบเมตรสุดท้ายครับ คู่ขี้สูสี
ลงไหน
กำลังจะเข้าเส้นชัย
ผืนนครผืนนคร โอ้นี่นะครับ
ต้องดูกล้องอีกแล้วล่ะครับ
ต้องดูกล้องอีกแล้วครับท่านธนพล
ผมจะไม่ ผมจะไม่ดูป้ายนะครับผมจะดูกล้องเป็นหลัก
ค่ะ
อย่าเฝ้ายกขึ้นมา
จะเป่ายกแล้วค่ะอ่า
ถ้าไม่แน่จริง ถ้าไม่แน่จริงอย่ายกขึ้นมา
เช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อน
โอ
เออ้ ทรงไทย
เทพสำราญครับล่องน้ำที่สองเข้ารอบไม่มีครั้งที่สามครับ
ไม่มีครั้งที่สามใช่ไหม โอเคครับ
ขอแสดงความยินดีนะคะกับทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบสี่ทีมนะคะนั่นแก่ทีมเทพสำราญค่ะ
ผืนนครครับขอบคุณมากๆครับ
และ
ผู้ซอยเสือ เสือผู้ซอยเสือไม่อีกไม่อีกไม่อีก